เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา ที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตรค่ายกฤษศรีวราอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 เป็นประธานพิธีอำลาผู้บังคับบัญชา และมอบใบประกาศเกียรติบัตรให้กับทหารกองประจำการที่จะปลดเป็นทหารกองหนุน จำนวน 45 นาย โดยทหารกองประจำการที่จะปลดเป็นทหารกองหนุน ได้ปฏิญาณตนเพื่อความเป็นสิริมงคล และรับมอบใบประกาศเกียรติคุณจากผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 และผู้บังคับบัญชา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 กล่าวให้โอวาทแนะแนวทางการใช้ชีวิตหลังปลดประจำการเป็นทหารกองหนุนที่มีคุณภาพ พร้อมกลับมารับใช้ชาติทุกเมื่อเมื่อชาติต้องการ จากนั้นน้องทหารได้ร้องเพลงชาติไทยร่วมกับผู้บังคับบัญชา และกำลังพลนายทหารนายสิบด้วยความภาคภูมิใจ ณ บริเวณหน้ากองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 แล้วเดินผ่านแถวผู้บังคับบัญชาท่ามกลางเสียงปรบมือให้เกียรติ ด้วยความรักและผูกพัน เพื่อแสดงความขอบคุณที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง และเดินทางกลับภูมิลำเนาของตนเองด้วยรถโดยสารของหน่วยอย่างสวัสดิภาพ
ความรู้สึกก็ รู้สึกภูมิใจค่ะ ดีใจที่จะเห็นลูกกลับบ้านแล้วก็ อยู่นี่ก็สบายใจค่ะ สบายใจกลับบ้านก็สบายใจที่ได้ลูกชายแบบมาฝึกทหารให้เป็นคนดี
ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน